สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่ออดีตนะครับ อดีตคนสนิทดำนะครับ ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องเงินรับบริจาคที่บ้านสี่กอณดาวอังคาร FC ครับ วันนี้นะครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับ ช่องนี้ครับนะไอ้แสมนะครับ มันก็ว่าทำตัวเป็นกลางดีนะทุกท่าน อันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับ อดีตคนสนิทของอีดำตับเป็ดในนิทานนี้คือแสมนะครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับ ถึงเรื่องการที่ไอ้แป้งนะครับ เปิดรับบริจาค นะครับนะเปิดรับบริจาค ทั้งที่ไอ้แสมนะครับ มันก็ไม่ได้ชอบแป้งหรอกครับนะมันไม่ค่อยชอบแป้งสักเท่าไหร่แต่วันนี้นะครับ เราได้เห็นพฤติกรรมของอวตารคนนี้ว่า เอ้ย อวตารคนนี้ครับ อดีตมือฝ่ายดำอดีตคนสนิทดำนะครับได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น คือทำให้เรารู้ว่า เอ้ย คือ แสมเนี่ยมันก็เป็นกลางนะอันไหนถูกว่าตามถูกอันไหนที่มันไม่เห็นด้วยมันก็ไม่เห็นด้วย อ่ะใครก็มาฝากกดไลค์ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปครับ FC ครับ วันนี้ครับ แสมนะครับ ได้ออกมาโพสต์ครับ ควรวางใจเป็นกลาง เสพข่าวอย่างมีสติไม่อคติ จนเกินไป แยกแยะเป็นเรื่องๆการที่ออกมาโพสต์แบบนี้ก็คือเหมือนหักหน้าไอ้โลนหรือเปล่า หักหน้าไอ้โลนหักหน้าอีบานหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นครับ ในเมื่อนายแป้งทำความดีเพื่อสังคม ทำประโยชน์ต่อส่วนรวม ควรได้รับคำชื่นชมครับ ผมขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ นายแป้งได้ชี้แจงรายชื่อ จำนวนเงินขอร่วมสมทบทุน ทำบุญอย่างชัดเจน มีการแจ้งใบเสร็จการสั่งซื้อสินค้าให้ดู แจ้งรายละเอียดทุกอย่างสำหรับผมถือว่าโปร่งใสชัดเจนมากครับ <coughs> เห็นไหมครับ ถึงมันไม่ชอบไอ้แป้งนะครับ <coughs> นะครับแป้งมันก็ยังโพสต์สาธุอนุโมทนาบุญใช่ครับ ถึงเราจะไม่ชอบมันแต่ผมก็สาธุอนุโมทนาบุญกับมันนะ มันทำเพื่อส่วนรวม นะครับ อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยว่ามันจะอมเงินอะไรยังไง FC บางทีโอนมาทำบุญ1,000โอนมา1,500อีก500เป็นค่าน้ำใจค่าน้ำมันในแป้ง มันก็เป็นสิทธิ์ของ FC อันนี้เราพูดกันเป็นกลางนะครับทุกท่าน จริงไหม อันไหนที่มันทำดีเราก็สาธุอนุโมทนาบุญไม่ใช่เล่นทุกเรื่องการที่แสบออกมาโพสต์นี้ ผมเชื่อว่า มันไม่ตอกหน้าใครหรอกครับ แต่มันให้วางอคติลง แต่ผมเชื่อว่านะครับโพสต์นี้ครับสะเทือนแน่นอนนี่ครับมันก็โพสต์นะรายชื่อสรุปยอดที่ FC นะครับร่วมกันซื้อน้ำถวายพระอาจารย์นะครับ มีใครบ้างท่านครับนะ แป้ง 1,000 คุณโดเลนะครับ 1,000 คุณการนะครับ 1,000 แม่แมวนะครับ กับพัทยา 1,000 คุณกนกกรเนี่ยมันก็ชี้แจงชัดนะ รายชื่อก็มี นะครับ แล้วก็ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีก 5,000 ยอดรวมเงินสุทธิ 11,600 บาท ขออนุโมทนาบุญและขอบคุณ FC ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญถวายน้ำในครั้งนี้ ยอดเงินมา 11,600 บาท ยอดซื้อของถวาย 5,297 บาท ยอดรวมเงินสุทธินะครับก็คือ ยอดเงินคงเหลือ 6,303 บาท เงินคงเหลือจำนวนนี้ใส่ซองถวายเป็นปัจจัยให้กับพระอาจารย์ แล้วแต่ท่านจะใช้สอยตามสมควร และจะนำรายชื่อพร้อมจำนวนเงินของผู้ที่ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ ไปบันทึกไว้ในสมุดผู้ที่ร่วมทำบุญกับวัด ขออนุโมทนาบุญเนี่ยมันก็ชี้แจงนะครับสลิปมันก็มีนะครับ และนี่คือครั้งที่สองนะครั้งแรกนะมันโพสต์ไปแล้วอันนี้คือมันโพสต์ครั้งที่สองมันเปิดรับบริจาคครั้งที่สอง รายชื่อผู้มีจิตศรัทธา นะครับ รายชื่อมันเปิดรับบริจาค2ครั้งรายชื่อครั้งที่สองเนี่ยมันได้ยอด 18,900 บาท คุณพรฟ้าก็ร่วมทำบุญมา 11,000 จริงโอนจริงนะครับนี่มันก็ชี้แจงครับรายชื่อครั้งที่สองมันชี้แจงชัดเจนหมดเลย แต่พวกคุณไปเล่นคอนเทนต์อะไรคอนเทนต์นี้ผมไม่เล่นด้วยนะครับเพราะว่า ผมเห็นว่ามันทำดีแต่ถ้ามันทำไม่ดีผมติแน่นอนแต่เนี่ยมันทำดีมันทำเพื่อ วัดบ้านเกิดมันเราก็ต้องไปเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นมันจริงไหมเราก็สาธุอนุโมทนาบุญเราก็ได้บุญด้วยเราไม่ทำบุญแค่เราสาธุอนุโมทนาบุญเราก็ได้บุญแล้ว นี่คือสิ่งที่ไอ้แสมแพมนะครับมันโพสต์คือไอ้แสมแพมมันก็ไม่ได้ถูกไอ้แป้งครับแต่ว่า มันทำในครั้งนี้เพื่อให้รู้ว่าเอ้ยเราก็ควรวางใจเป็นกลางนะ เนี่ยอย่างคุณพรฟ้าที่บานเอาไปเล่นที่ยานเอาไปเล่นว่าไม่เห็นโอนตังเลยเขาเนี่ยเขาโอนมา 11,000 เนี่ยไอ้แป้งลงรายชื่ออยู่เนี่ย นะครับเนี่ย มีคนร่วมบุญมานะครับเนี่ยคุณฝันคุณโดมคุณสุภาอะไรเงี้ยคุณกาญจนานะครับนะ คุณธัญชนกนะครับแล้วก็ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีก 2,000 เนี่ยรายชื่อมันก็มีเนี่ยนะครับ ครอบครัว PJ 1,000 ยอดรวม <coughs> ยอดรวม 18,900 ยอดเงินจำนวนนี้ได้นำไปถวายพระอาจารย์ ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ตามที่ท่านได้บอกบุญมาโดยมีผู้ใหญ่บ้านเป็นคนที่ช่วยนับเงินถวายพระอาจารย์ ขออนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านเนี่ยมันก็ลงชัดเจนเนี่ยมันลงชัดเจนอยู่แล้ว คือคุณ อันนี้ผมเห็นด้วยกับแสมแพมนะ ผมเห็นด้วยกับแซมแพมนะ คือเราเกลียดมันก็จริงเราไม่ชอบมันก็จริงแต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นมันทุกเรื่องเราก็ต้องเราเป็นสื่อเราต้องเป็นกลาง ไม่ใช่แม่งไปร้องเรียนมันไปอะไรมันไปร้องเรียนไปกลั่นแกล้งมัน อะไรเงี้ยผมดูแล้วมันไม่แฟร์ ผมดูแล้วมันไม่แฟร์คือเราเขาทำบุญทำได้อย่างมันไหมล่ะ ผมถามทุกท่านเลยทำได้อย่างมันไหมล่ะ อ่ะผมถามหน่อย ทำได้อย่างมันไหมล่ะมันทำไม่ได้อย่างมัน เมื่อทำไม่ได้อย่างมันเราก็ต้องปล่อยมันทุกท่าน ถูกต้องไหม เราอย่าไปอะไรเราทำไม่ได้อย่างมันเราก็ต้องปล่อยมันทุกคนจริงไหมครับมันทำดีเราก็ต้องชื่นชมมันเราไปอย่าไป อะไรกันนะครับอีดำเคยทำอย่างนี้ไหมล่ะผมถามหน่อยอะ อีดำเคยทำอย่างนี้ไหมเคยไหม เมื่อก่อนเปิดรับบริจาคเอาอิฐไปถมดินก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ <coughs> ไอ้แป้งก็มาสานต่อให้จนเสร็จ เห็นไหม นะตรงนั้นก็ตุ้ยก็มาทำให้เห็นไหม มีทำอะไรอีดำทำได้ไหมแบบมันไหมพวกมึงมาเล่นคอนเทนต์ด้วยกันเนี่ยกูไม่เห็นด้วย เขาเรียกคอนเทนต์บาป จริง คอนเทนต์บาป บ้านเกิดของมันมันจะทำอะไรเข้าวัดบ้านเกิดมันก็เป็นสิทธิ์ของมันมึงไม่จำเป็นที่ต้องไป อะไรกับมันก็ได้ มึงไม่เห็นด้วยมึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องอะไรกับมันก็ได้แค่นั้นเอง ผมพูดถูกไหมสิ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปแย้งมันอะไรมันนะครับอันนี้ผมไม่ได้มาอะไรนะผมเห็นด้วยกับ ไอ้แสมนะเรื่องนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นด้วยผมเห็นด้วยเลย นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องร่วมสาธุอนุโมทนาบุญแต่ถ้าอันไหนมันพูดผิดหรือว่าอันไหนมันมาแซะพวกผมเนี่ยพวกผมเล่นกลับแน่นอนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วง นะครับแต่วันนี้สิ่งที่มันทำผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ทำให้ได้อย่างมันก่อนเขามาพูดนี่พวกมึงทำอะไรไม่ได้เลยพวกมึงนั่นแหละที่จะเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองโดยเฉพาะไอ้โล้นเนี่ยเอาพระเกมาขายเนี่ยพระปลอมมาขายเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ย60,000 บาทเนี่ย มึงเคยชี้แจงอะไรเปล่า ฮะ มึงเคยชี้แจงอะไรเปล่าแล้วเนี่ยจะไปร้องเรียนมันถึงไหนแล้วเงียบกิ๊บมึงไปร้องเรียนมันสิเอาสินะครับ โอเคนะพี่ครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยกับ ไอ้แป้งนะแล้วก็กับแซมแพมนะ กับการที่มันทำความดีแล้วมันทำความดีแล้วก็ต้องยกย่องมันไป อย่าไปอะไรกับมันเยอะทุกท่านนะครับก็ปล่อยมันทำไป มันจะเป็นคอนเทนต์หรือเป็นอะไรกับมันมันก็เป็นบุญสาธุกับมันแล้วกัน